กุกไก่ไปขอขึ้นหน่อยเด้อ ขอขึ้นแน่นะครับ
ครับชัยเมฆานะครับ ครับกองไฟนะครับใส่หมวกดำเนี่ยนะครับพี่น้องครับคือใช่นะครับชัยเมฆา รอลุ้นรอเชียร์เลยนะครับ
ทางแม่เลี้ยงเป้ฝากขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ใส่บริการนะครับร้านค้าสวัสดิการ ทางด้านหลัง
14-10นะครับพี่น้องครับชัยเมฆานะครับ
นำมาเพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงช้าๆทำเวลาได้นานๆทำได้ไหม ชัยเมฆา
ชัยเมฆานะครับพี่น้องครับ
ดี
ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไปไปได้ ไปได้นะครับ
ไปได้
สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับ
พี่นี่เลย
ใช่เมฆานะครับทีดีเลยนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
เป็นแบบนี้เสียว
ไปลูกล่างไป
ล่างไปล่างไป
บรรยากาศดีเด้อลงเวลาครับ
เทลานป่างาม
เจ็ดปลาในเรื่องงามแล้ว มีแนวสีบังกับบังแมวมันควรจะของนี่ละ เริ่มโยกเริ่มเปียดหาบองดูบองนอน
หา ดี
ดีครับ ครับที่มันชัยเมฆานะครับ ถือว่าแหลมตัวสวยงามนะครับ
ธ
นาคารก่อน
จะมีควันติดมาบางๆตลอดนะครับควันที่ออกจากทางก้นบังนะครับฝั่งทางหัวนี่บ่เปิดบ่เยี่ยมนะครับ แต่ก็ถือว่าการประคองตัวลีลาการลง พอได้เบิ่งได้ลุ้นกันอยู่ครับ หลายตัวเลขครับฟังเบิ่งอยู่นี่หลายตัวเลขนะครับ
กับพี่น้องเพื่อนเพื่อนแดนนะครับบังไฟบางนี่ เจ้าหมวกหรือกินหน่อยหน่อยให้เบิ่งเด้อท่านเด้อ ให้เบิ่งเด้อท่านเด้อ
ครับนะครับ
มันเป็นบั้งไฟเผาหน่อยเนาะ เอาเดินขวาไปเด้อเดินขวาไปเด้อ จุดตกมันไหนมันกิ้วอยู่ข้างมันเบียดอยู่ ไป เดินขวาไป
260 พัน จากนั้นลงมาอีก100ดูกันด้วยดูกันด้วย กาว
ง่ายมองมาไปเลย
ครับเบานะครับพี่น้องครับชัยเมฆานะครับ หัวเปิดหน่อยนะครับ
กับเวลาในตอนนี้300ผ่านไป
ครับผม
เบิกน้ำกันครับ
เบิกน้ำกันเรามันจะอยู่มองไหนนะครับ
ใส่ ให้ดูหมวกนะครับไปดูหมวกนะครับ ว่ามันจะเลยแบบไหนนะครับ
ครับ
ว่ามันจะอยู่จุดไหน
ใส่
มันเป็นเราลงข้างกันละ <laughs> ลงถึงทิศถึงทางครับ
ครับ
เบานะครับชัยเมฆานะครับ
ชัดเจนนะครับ
30 ผ่าน
ครับพี่น้องมาเล่น70 บาทมันจะหอดบอลนะครับ ดูกันนะครับ ดูกันดูกันดูกัน40 ผ่าน ดูกัน65 70ดูให้ดี
ครับ
<laughs> โอ้ยมันไม่มาดีนะ ลุกขึ้นเบิร์ดอรมณ์
ครับ
55 7 8 9 60อยากจำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา ตึงทันครับ
ครับ
370
300